บางวันคุณรู้สึกสนุกกับการออกไปเจอกลุ่มเพื่อนนะคะ แต่ว่าบางวันเนี่ยคุณก็อยากจะ ปิดเครื่องแล้วก็อยู่บ้านเงียบๆคนเดียวไม่ต้องการให้ใครติดต่อได้เลยนะคะ คุณเคยถามตัวเองไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณคือ introvert หรือว่า extrovert กันแน่นะคะ หรือคุณอาจจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองคำนี้ก็ได้ ซึ่งมันมีชื่อเรียกว่า ambivert นั่นเองนะคะ วันนี้พอดีคำต้องการที่จะ ชวนคุณผู้ฟังนะคะมาคุยในเรื่องของ 11 สัญญาณที่บอกว่าคุณอาจเป็น ambivert นะคะ ลองมาสำรวจตัวเองดู ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้เราได้ สรรหาเนื้อหาแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังต่อไป งั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ 1 ค่ะ คุณชอบเจอคนใหม่ๆ แต่ว่าก็ขอมีเพื่อนที่คุ้นเคยอยู่ด้วยละกัน ไปงานสังคม เจอคนใหม่นะคะ ผ่านเพื่อนเก่าหรือว่าผ่านเพื่อนร่วมงานของคุณเอง คุณจะสามารถเปิดใจได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะต้องเข้าไปคุยคนเดียวเนี่ยก็ยังไม่กล้านะคะ ข้อ 2 ค่ะ คุณเป็นทั้งผู้ฟังที่ดีแล้วก็เป็นผู้เล่าที่สนุกได้ ส่วนใหญ่คุณอาจจะชอบฟังมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครชวนคุยเรื่องที่คุณอินมากๆเนี่ย คุณก็จะมี เรื่องเล่าเพลินๆให้ทุกคนได้ตั้งใจฟังกันเลยทีเดียวนะคะ ข้อ 3 ค่ะ คุณชอบออกไปข้างนอกกับเพื่อน แต่ก็เหนื่อยนะ <laughs> การไปเที่ยวไปช็อปหรือว่าไปงานเลี้ยงที่ มีคนเยอะๆเนี่ยสนุกมากค่ะ แต่พอถึงบ้านคุณก็จะมี อยากมีเวลานั่งเงียบๆเพื่อที่จะรีชาร์จพลังให้ตัวเองนั่นเองนะคะ ข้อ 4 ค่ะ คุณสามารถบอกความต้องการของคุณได้ตรงๆเลย แต่ว่าอาจจะต้องใช้แรงใจต้องใช้กำลังใจนิดนึงในการกว่าที่จะพูดคำนั้นออกมานะคะ อย่างเช่นว่าเวลาต้องเลือกเมนูร้านอาหารหรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ย คุณอาจจะลังเล แต่ถ้าต้องการอะไรจริงๆแล้วเนี่ย คุณก็จะกล้าพูดออกมาได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว ข้อ 5 ค่ะ คุณเป็นดาวงานปาร์ตี้ได้เลยนะ แต่ว่า อาจจะไม่นานเท่าไหร่นะคะ คุณสามารถสนุกสนานเฮฮาแล้วก็เป็นจุดสนใจได้เลย แต่ว่าพออีกสักพักนึงเนี่ยพลังงานก็จะค่อยๆตกนะคะ แล้วก็ จะเริ่มคิดถึงบ้านแล้วนะคะ ลองสำรวจตัวเองดูว่านี้เป็นจริงหรือเปล่านะคะ ข้อ 6 ค่ะ เมื่อพลังหมดเนี่ย คุณก็จะถอยออกมาเป็นผู้สังเกตการ เองดีกว่า จากคนที่เคยคุยเก่งนะคะ คุณก็จะเงียบลง แล้วก็ จากคนที่พูดเยอะๆก็จะกลายเป็นผู้สังเกตการคนรอบข้างเสียมากกว่านะคะ แล้วก็เลือกที่จะไม่เป็นจุดสนใจต่อไป ข้อ 7 ค่ะ คุณอ่านบทความของการเป็น introvert หรือว่า extrovert แล้วรู้สึกอินทั้งคู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 10 สัญญาณของคนเก็บตัว หรือว่าจะเป็น 5 เหตุผลที่คุณเป็นสายสังคมนะคะ คุณดันรู้สึกว่า เอ๊ะ มันตรงกับคุณทั้งคู่เลยนะเนี่ย หรือว่าข้อ 8 ค่ะ ถ้า คือคุณต้องการเวลาส่วนตัวแหละ แต่ก็โหยหาคนอื่นอยู่เหมือนกัน อาจจะดูขัดกันนะคะ แต่ว่าพออยู่คนเดียวเนี่ยช่วยให้คุณได้พักใจ แต่พออยู่นานๆแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกเหงา แล้วก็อยากเจอผู้คนขึ้นมาบ้างนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 9 คุณปรับตัวเข้ากับพลังงานของคนรอบตัวได้ดีนะคะ พออยู่กับเพื่อนที่พูดเยอะๆเนี่ยคุณก็จะเงียบแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ แต่พอเพื่อนเงียบเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นคนที่เล่าเรื่องแทนนะคะ คือสามารถปรับตัวได้กับสถานการณ์รอบตัวเองนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่ 10 ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดังที่สุดในงาน แต่คุณสังเกตเก่ง แม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดเยอะนะคะ แต่ว่าคุณสามารถอ่านบรรยากาศรอบตัวได้ แล้วก็รู้สึกว่าใครอึดอัดหรือว่าใครกำลังสนุกอยู่ อันนี้ช่างสังเกตเลยทีเดียวนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ คุณชอบอยู่เบื้องหลัง แต่ก็อยากได้แสงบ้างเป็นบางครั้งนะคะ โดยทั่วไปแล้วคุณโอเคกับการอยู่ในมุมสงบค่ะ แต่ว่าบางสถานการณ์เช่น งานที่ต้องนำเสนอแล้วคุณเตรียมมาเต็มที่เนี่ย คุณก็อยากจะอยู่บนเวทีได้เหมือนกัน ถูกต้องไหมคะ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณของคนที่อาจจะเป็น ambivert ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนบนเส้นของ introvert หรือว่า extrovert มันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณรู้จักจังหวะของตัวเองหรือยังนะคะ คุณรู้สึกถึงการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์รอบข้างได้ เพราะว่าบางวันเนี่ยคุณอาจจะอยากเงียบ แต่บางวันคุณก็อยากจะเจอผู้คนนะคะ และนั่นก็คือความเป็นตัวคุณที่ไม่จำเป็นต้องไปนิยามให้พอดีกับคำไหนเลยนะคะ ลองฟังหัวใจตัวเองดูค่ะ แล้วใช้ชีวิตให้สบายในแบบที่คุณเป็นแค่นั้นก็มากพอแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วถ้า หลายๆท่านมีข้อคิดเห็นยังไงนะคะ สามารถใส่คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลย แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ